วันนี้ก็มากับอีกหนึ่งที่พักที่ประทับใจในเกาะเสม็ดค่ะ ที่นี่ชื่อว่าบ้านพลอยสีนะคะ ที่ชอบที่นี่เพราะอะไรรู้ปะนอกจากห้องเขาจะสวยแล้วเนี่ยเขายังมีมุมระเบียงให้เราได้ออกมายืนชมวิวทะเลสวยๆกันแบบนี้ด้วยทุกคนตามมาดูกันเลยเนี่ยอะความโดดเด่นของที่นี่ก็ไม่พ้นเจ้าสาวว่ายน้ำสีส้มแล้วก็ตัวที่พักที่เป็นไม้ทั้งหลังนี้เลยค่ะแล้วทุกคนดูความน่ารักที่เราเจอวันนี้ดิ คือยืนดูวิวอยู่ตรงระเบียงใช่ปะก็เจอนี่ค่ะ แก๊งน้องๆ มีหัวโจกวิ่งมาเล่นน้ำอยู่คนนึงแล้วก็มีลูกสมุนนะตามมาเล่นน้ำด้วยเต็มไปหมดเลยทุกคนน่ารักมากเลย น้องคือแบบโมอาน่าแห่งเกาะเสม็ดมาก แล้วลูกสมุนคือตามติดไม่ไหวเลยนะ ตอนแรกเล่นน้ำอยู่ด้วยกันนะพอวิ่งกลับก็เอ้าตามกันมาอีกดูดิอ่ะน่ารักปะ เออแล้วที่มองเห็นกันอยู่ตรงนั้นนะคะ คือท่าเรือค่ะจะบอกว่าที่นี่นะอยู่ใกล้กับท่าเรือเกาะเสม็ดมากเดินทางไม่เหนื่อยเลยทุกคน ก็เลยยิ่งเป็นที่พักที่แบบแนะนำเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาพักผ่อนเนี่ยที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง choice แนะนำเลยจริงๆ ที่นี่คืออยู่ติดหาดเดินลงไปเล่นน้ำทะเลสวยๆใสๆกันไปเลย แถมเขายังมีคายักให้พายฟรีกันด้วยนะคะอีกอย่างนะที่นี่เขายังโดดเด่นในเรื่องของอาหารด้วยทุกคนเขามีร้านอาหารเป็นของตัวเองที่แบบอร่อยมาก หลักเลยนะจะเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารทะเลที่รสชาติจัดจ้านเข้มข้นเหมาะกับการมาพักผ่อนในวันสบายแบบไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ